เดินไปให้ตายแบบนี้ยังไงก็ไม่ผอมหรอกนะครับถ้ายังกินผิดวิธีอยู่ เสร็จเรียบร้อยครับสุกี้แห้งอกไก่นะครับต้องตัวนี้ครับน้ำจิ้มสุกี้บอสมีดีนะครับตัวนี้คีโตกินได้นะครับไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะครับตัวนี้อร่อยได้โดยไม่ต้องอ้วนแถมมีซิกแพคอย่างนี้นะครับ พูดมาขนาดนี้พี่วีเดี๋ยววันนี้ผมจะทำอาหารคลีนๆแต่รสชาติอร่อยให้พี่กินเอง วันนี้จะทำเมนูสุกี้แห้งให้พี่วีนะครับเริ่มต้นด้วยอกไก่ขีดครึ่งนะครับโปรตีนเต็มๆเลยครับ40 กรัมนะครับให้ไก่สุกก่อนไก่สุกนะครับไข่ไก่ตามนะครับเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกเต้นกับตั้งโอนะครับ ขาดไม่ได้นะพระเอกของเรานะครับน้ำจิ้มสุกี้บอสมีดีนะครับตัวนี้คีโตกินได้นะครับไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะครับจะทำให้สุกี้ของเราอร่อยได้โดยที่ไม่อ้วนนะครับสุกี้จะขาดไม่ได้นะครับผักกาดขาวนะครับเติมไฟเบอร์ลงไปทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะครับการใส่ผักลงไป พอเริ่มเข้ากันนะครับต้นหอมผักบุ้งนะครับใส่เป็นอย่างสุดท้ายเพราะผักบุ้งสุกง่ายนะครับตอนแรกไข่ที่เหมือนติดกระทะพอไข่เขาสุกแล้วเขาจะร่อนออกจากกระทะเองแบบนี้นะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยไปให้พี่วีชิมกันเสร็จเรียบร้อยครับสุกี้แห้งอกไก่นะครับ
อื
สูตรนี้นะครับกินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับโปรตีนสูงแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันด้วยลองชิมดูว่าอร่อยไหม
ม อืม เมนูนี้ผอมแน่นอนใช่ป่ะ
ใช่ครับเมนูนี้นะครับ
อ่า
ไก่ขีดครึ่งนะครับแล้วก็มีไข่ด้วยโปรตีนประมาณ 40แล้วก็วุ้นเส้น100
อืม
กรัมนะครับแคลประมาณ100
อืม
แคลแค่นั้นเมนูนี้ทั้งจานเนี้ยไม่ถึง300 แคล
อืม
โปรตีนเน้นๆครับผอมครับซิกแพคมาแน่นอนไม่ต้องไปเดินอย่างเดียวละ
คือ ถ้าพี่กินอย่างนี้ทุกวันผอม แน่นอนนะ อ่าลองลอง อืมคือรสชาติดีอะนะ
ครับ
ขึ้นชื่อว่าคีโตคือไม่มีความหวานเลยแต่ว่ามีรสชาติจัดมีความเผ็ดของพริกด้วย
ใช่ ตัวนี้นะครับเขาใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลแต่ว่าจะไม่ออกรสหวานมากจะออกไปทางแซ่บมากกว่าแต่เขามีหลายสูตรแต่มีสูตรอันนี้เป็นสูตรพริกแห้งมันจะเผ็ดหน่อย
อืม อืม
แต่มันก็จะมีหลายสูตรจะมีสูตรแบบเผ็ดน้อยอันนั้นก็จะมีรสหวานจากสารให้ความหวานตัดขึ้นมาหน่อยนึงแต่โดยรวมแล้วแซ่บทุกสูตรนะครับน้ำจิ้มสุกี้บอสมีดีนะครับคีโตกินได้นะครับไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีไขมันนะครับแถมรสชาติแซ่บด้วยพี่วียืนยันนะครับใครอยากกินแบบเรานะครับตะกร้านี้เลยครับ
อืม